สวัสดีนะ เอฟ ซี ไปไหนวะนะผสมปูนเลยปะ
ใจเย็น
เย็นเนาะ
ผสม
มันเบิดแล้วละ
โอ้ เดี๋ยวผสมหลายผสมครึ่งนึง
ครึ่งหนึ่งเนาะวัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่ง ใส่ซองหาร้อย ก่อยไปหาตะพ่นมาแล้วฮะ
อืม
ก็ไปหาตะพ่นมาแล้ว
วนมาทางไหน
ตะพ่นว่า อันคันเหงาก็ไปหาเราก็ได้
อืม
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 <laughs>
นว่าบ่
อืม
นวางสันเนาะ
อืมว่าซั่นเหงาไปหาเราซื่อๆนะแล้วก็มาเฮ็ดงานต่อ
บ่
อืม เหงาแม่นบ่ เหงาอยู่ได้เนาะ
อืม
เป็นตาแดดฮ้อนเนาะเดี๋ยวค่อยเอาห่มมาให้เจ้าเด้อ
อืม เอ๊ะเจ็บนะ เจ็บปากนะ สามเก้า
นี่ เอฟ ซี ท่านนะ นี่อีหยังล่ะมันนี่ ก็จะเงาเงานิดนึงในซีท่านอยู่ตรงนี้ เราวันนี้เอาทำเท่านี้จบเนาะทั้งบง ปิดภารกิจเนาะเหลืออีกประมาณสัก หนึ่งสองสามสี่ห้าหกแผ่นโอ้ก็ไม่ง่ายเหมือนกันได้เฮ้ยหกแผ่นทุนได้ ปูยากไอ้สี่ เหลือหกแผ่นนะ แต่ว่ามือผสมปูนเรามีอยู่มือฉมังอยู่ มีมือฉมังอยู่ ขอแค่สั่งช่างพงสั่ง มือฉมังเรามาสองคนเลย
มือหนึ่งมาแล้ว
อันนี้มือสองบ่หานั้นมือหนึ่งบ่ นี่เรือเรือนี่มือหนึ่ง
ผมมือสาม
ฮะ น่าจะมือสองนะผมว่า
ผมมือสาม
อีกมือด้วนอยู่ นี่ในซีท่านนะ
นอนลงจุดที่มีแหงนะ
อืมมีแหงเงาๆแล้ว นี่ในซีซั่นนะ งานของเราก็ ก็แต่ว่าแปลกเนาะพี่น้องเราไม่ค่อยมาทางนี้เนาะ นะครับ เหงาเงานิดนึงนะวอนพี่น้อง YouTube ของเราก็มามาหาช่างพงนิดนึงนะช่างพงเหงา <laughs> เหงาเหงา เกือบเป๊ะ โอ้ พอดีเกินเนาะ นี่สีแดดร้อนเนาะวันนี้ ถึงขั้นฮะ
โอ้
อุ้ยเกือบพี่น้องช็อตนี้คุ้นๆนะ
ย
เหมือนเคยเห็นอยู่ครั้งหนึ่ง อ่า ตีลังกาพี่น้องเอ้ย เกือบแล้วเมื่อกี้นี่เกือบเห็นช็อตตีลังกา นี่ของเราก็ผสมปูนเนาะรอผสมปูน
ครับผม
แล้วก็ standby รออยู่ เดี๋ยวผมจะไปแต่งให้ช่างพงดีกว่าเนาะ เดี๋ยวจะไปแต่งขอบแต่งอะไรรอช่างพง มันจะได้เร็ว เดี๋ยวไปแต่งขอบให้ช่างพงดีกว่า
โอ้นี่ขากล้องเนาะ
ใช่ เป็นขากล้องรุ่นพิเศษ สั่งทำมาโดยเฉพาะ เดี๋ยวผมจะไปแต่งช่างพงใน เอฟ ซี เฮ้ยไม่ใช่ไปแต่งช่วยช่างพง อ่ะ ไปก่อนดีกว่า
เล็บบินหมดแกะแกะหอยเมื่อคืน
อืม ถึงว่าทำไมเมียเกิดมาไม่ได้
แกะหอยแครง
เมื่อคืนเจ๊หอยบอก ฮะโกกอะไรเจ๊หอยบอก
นะ อืม แต่แกะน้ำกันนะนะเมื่อคืนเนี่ย
อืม
ผสมเลยปะ
อืม ผมครึ่งนึง
เอาเอาเอาเต็มถุงหรือครึ่ง
เพิ่มเพิ่ม จอบรองนี่หนาดีเนาะ
ฮะ รุ่นนี้มันหนา
หนาเกินนี่อ่ะ
เดี๋ยวไป ตักออกให้หมดก่อนนะแล้วผสมใหม่นะ ได้แล้ว เฮ้ยลงเลิกหลาย เห็นป่ะ เฮ้ยลงเลิกหลาย เฮ้ยลงเลิกหลาย
เดี๋ยวมันบ่พ่อ
พี่ได้พี่ได้ พี่ได้
หืม
ต้องกินข้าววินแล้ว
ไม่ต้องเลิกโคตร
อืม
ไม่ต้องเลิกโคตร
ไม่ได้พูดเหรอ
เออ เออ เออ
เอากระเบื้องหมดอะ
มามา
กระเบื้องอะ
กระเบื้องมากระเบื้องมา
หมดแล้ว
นั่นน่ะนะอยู่นั่นน่ะ
เอาเหรอ โอเคเดี๋ยวกัปตันเบลให้
เอากระเบื้องมาแล้วด่วนเลย
เหลือแผ่นเดียวนี่บอก
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับสวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านเนาะตอนนี้ก็เหลืออยู่ห้าแผ่นนะฮะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านเนาะ
อืม
ตอนนี้ก็
เอาพี่นาย
ทีมงานเนาะ
เฮ้ยมันบังกล้องหรือเปล่า
เอาเหรอ
ทีมงานพวกเรามาแล้วนะฮะเอฟ
ทำเป็นบังรัดช้าไงเลยต้องบังนิดหน่อย
ซี ก็เหลือห้าแผ่นเราจะปิดจ็อบให้ได้นะฮะในวันนี้เลย
อืม
กระเบื้องมีแค่นี้บอก
นั่นไงอยู่
อ๋อ
เดี๋ยวเราวัดก่อนวัดก่อน
ไปก่อนปะ
มันสาราเนาะ
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
พี่น้อง เอฟ ซี ก็ โอ้โหสุดยอดแดดร้อนเนาะ ฮะ เมื่อสักครู่ก็เหงานะฮะพี่น้อง
เหงาปะ
เหงา
อืม
ไม่มีใครมา หาเลย
มาหาสู่เลยเนาะ
โอ้ เดี๋ยวเราทำงานทำคนเดียวมันไม่มีความสุขนะฮะ เอฟ ซี
สวัสดีครับพี่น้อง
อืม
เอฟ ซี ที่น่ารักทุกทุกท่าน
น่าจะเหงานะครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องกัปตันดัมซิ่งนะครับผม วันนี้เราจะปิดงานในส่วนของชั้นแรกนะฮะ ไม่รู้ว่าจะปิดได้หรือเปล่า เหลืออีกห้าแผ่นนะก็จะเสร็จ ช่างผมก็ร้อนนะสิ
ทั้งร้อนทั้งเหงาครับ
แดดค่อนข้างร้อนร้อนเลยนี้โกโกไลท์ก็นี่ฮะเรื่องผสม นะปูนกาวต่อเลยถามไหม
นี่ เอฟ ซี ท่านนะก็
หรือยกไปใกล้เนาะ
ร่วมด้วยช่วยกันนะช่วยอะไรได้ไม่เยอะก็
ไม้เป็นลำเลย
นิดๆหน่อยๆนะ เอฟ ซี ส่วนโกโกวากำลังจะผสมเนาะ ผสมพันธุ์ได้ผสมปูน
ปูนหมดก็ผสมใหม่ทันทีครับทุกท่าน
เอาลูกหนึ่งเต็มๆเลยไหมช่างพง
ไม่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 
เอาครึ่งลูกก่อน ครึ่งลูกต่อให้ครึ่งลูก
ครับผม
อ่ะ นี่ เอฟ ซี ท่านเนาะ
แดดร้อนมากครับวันนี้
ผม นะเป็นงานที่โกโกไลถนัดที่สุดนะ เอฟ ซี
ใช่ครับผมเรื่องผสมปูนเนี่ยไว้ใจโกโกไลท์ได้
อุ้ย เกินนะโกโกไลเขาชำนาญการพิเศษ
เขาเบอร์เบอร์หนึ่งนะ
เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
ในการผสมปูน
ใช่ มาเป็นอันดับหนึ่งเลย
อืมใช้ตด
ไม่เสียงเสียงจอบเสียงจอบ
ได้ลมพอดี
อะไร
นี่นะ สู้นะไอซี
อ่ะก็คลิปนี้ผมก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะ เอฟ ซี ทุกท่านนะ